สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ พบกันในห้อง Tarot Therapy ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ มีหัวข้อที่ชื่อว่า ศักยภาพใด ที่ทำให้คุณก้าวนำคู่แข่งของคุณนะคะ ทิปก็มีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ภาพเช่นเคยนะคะ ให้ทุกคนตั้งสมาธิ แล้วก็ไปเลือกภาพหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูดพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่1นะคะ ในหัวข้อ Pick a Card ศักยภาพใดที่จะทำให้คุณก้าวนำคู่แข่งของคุณนะคะ ก่อนอื่นทิพย์ขอดูสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสในช่วงนี้นะคะ คือเรื่องอะไรคะ สิ่งที่คุณกำลังโฟกัสในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะกำลัง วางแผนนะคะ ที่จะเดินหน้าก้าวต่อไปในชีวิตของคุณ ซึ่งในอดีตนะคะ คุณอาจจะถูกขโมยหรือถูกสูญเสียใจนะคะ อะไรบางอย่างที่ อาจจะเป็นเรื่องของการสูญเสียของ ทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของจริงๆนะคะ การถูกขโมยแบบนี้ก็ได้หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือการขโมยไอเดีย การที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวเองนะคะ การขโมยความเป็นตัวของคุณเองไป ซึ่งณตอนนี้นะคะ ทิพย์คิดว่าสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ก็คือ คุณ ตั้งสติอีกครั้ง แล้วก็มองไปข้างหน้าแล้วนะคะ ลบเลือนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะไม่ว่าความเสียใจ การถูกหักหลัง การถูกขโมยข้อมูลอะไรบางอย่างของคุณนะคะ มันได้จบสิ้นลงไปแล้วนะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะ เดินหน้าต่อไปแล้วนะคะ คุณหันหลังให้กับสิ่งนี้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายความสำเร็จของคุณแล้ว ไม่ว่าก่อนหน้านั้นคุณจะเคยถูกขโมย ผลงานหรืออะไรบางอย่างก็ตามนะคะ สิ่งนี้มันจบลงไปแล้ว แล้วคุณก็คิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ภูมิปัญญาหรือองค์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวคุณสิ่งนี้มันจะนำพาซึ่งคุณไปสู่ความสำเร็จและเป้าหมายของคุณในท้ายที่สุดไม่ว่าจะเจอความท้าทายอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะไม่แน่ใจว่าเรื่องราวของคุณ คุณกำลังโฟกัสในเรื่องเหล่านี้หรือเปล่านะคะ หากคุณผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นไปได้แล้วนะคะ ทิพย์จะบอกว่าคุณเก่งมากจริงๆนะคะ ที่ดึงสติตัวเองกลับมาได้นะคะ แล้วก็เห็นว่าคุณต้อง พร้อมนะคะ ที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตามหัวข้อที่บอกว่าแล้วศักยภาพใดนะคะ ที่จะทำให้คุณ มีความก้าวล้ำนำคู่แข่งของคุณไปได้นะคะ Five of Cups Three of Pentacles แล้วก็ Nine of Swords ค่ะ ศักยภาพนะคะที่จะทำให้คุณ ก้าวนำนะคะ คู่แข่งของคุณได้นะคะ คือการที่ ปล่อยผ่านอะไรได้เร็วนะคะ แล้วก็ยังเชื่อมั่นยึดมั่นในศักยภาพและความเชี่ยวชาญของตัวเองอยู่นะคะ ทิพย์คิดว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเคยพบเจอเหตุการณ์ของการ ถูกหักหลังหรือเสียใจหรือการถูกขโมยข้อมูลอะไรบางอย่างของคุณไปนะคะ สิ่งนี้มันทำให้คุณเสียใจจริงๆนะคะ แต่สิ่งนี้ไม่ได้สร้างกำแพงหรือสร้างปัญหาให้กับคุณสักเท่าไหร่ เพราะคุณพร้อมนะคะที่จะ พัฒนาศักยภาพตัวเองอยู่เสมอนะคะ ศักยภาพที่จะทำให้คุณนะ นำหน้าคนอื่นๆได้ก็คือการหมั่นพัฒนาความเชี่ยวชาญใน ตัวงานของคุณนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญแล้วเป็นคนที่ว่องไวรวดเร็วทันสมัยมากกว่าคนอื่นๆนะคะ สามารถที่จะรู้ได้ลึกและตัดสินใจได้เร็วนะคะ สิ่งนี้จะทำให้คุณก้าวล้ำนำคนอื่นไปได้เร็วนะคะ ความเชี่ยวชาญที่คุณมีอยู่แล้วคุณปิ๊งไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นให้คุณลงมือทำลุยนะคะ ลุยเหมือนเป็น คนที่เร็วหรือทันสมัยต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ มันจะทำให้คุณแบบก้าวล้ำนำกว่าคนอื่นไปได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ลักษณะนิสัยอีกอย่างหนึ่งหรือศักยภาพอีกอย่างหนึ่งที่ คุณควรมีก็คือการปล่อยวางหรือว่าการแบบ โอบรับหรือละทิ้งกับเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อคุณทิ้งกับเหตุการณ์ตรงนี้ไม่จมกับเรื่องราวในอดีตมันจะทำให้คุณแบบพัฒนาแล้วก็เร็วไปกว่าคนอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าคุณแบบ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ เหมือน คุณพบว่าคุณน่าจะสมมติคุณทำร้านเกี่ยวกับ อาหารใช่ไหมคะ อยู่ดีๆถูกแบบ ขโมยสูตรร้านอาหารไปหรือมีคนที่ทำตามเยอะแยะมากมายอ่ะคุณก็จะรู้สึกเฟลอยู่นิดนึงว่าแบบโอ้คือฉันเริ่มคิดสูตรนี้ขึ้นมาอยู่ดีก็มีคนมาก๊อปปี้อะไรพวกนี้นะคะ แต่คุณก็ปล่อยทิ้งและปล่อยวางความรู้สึกนี้ได้เร็วนะคะ คุณก็ไม่เอาเริ่มใหม่นะคะ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆปิ๊งขึ้นมาแล้วก็ทำเร็วนะคะ ลงมือทำในทันทีอะค่ะ มันก็เลยเหมือนเริ่มต้นก่อนคนอื่นๆนะคะ เป็นผู้นำคนอื่นๆไป สิ่งนี้ก็จะทำให้คุณแบบ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวผลกำไรความอุดมสมบูรณ์เข้ามาได้ แล้วก็ก้าวนำกับคนอื่นๆได้เร็วนะคะ เพราะคุณปล่อยผ่านเรื่องราวที่มันแบบ เจ็บปวดหรือเสียใจอะไรได้เร็ว แล้วก็ลุกขึ้นมาเดินหน้าพัฒนาศักยภาพความเชี่ยวชาญของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ทันทีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรได้แบบ รวดเร็วไม่ต้องคิดนานที่จะแบบทำให้แผนทุกอย่างมัน perfect อะค่ะ คุณแค่แบบพอคิดได้ลองทำแล้วก็ค่อยปรับเปลี่ยนกับ สถานการณ์หรือปัญหาที่พบเจอไปนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กลับไปตอนนั้นนะคะ ก็เลยทำให้แบบคนเป็นคนที่ ก้าวนำคนอื่นไปไกลอะเพราะคนอื่นก็มัวแต่คิดอยู่ แต่คุณแบบลงมือทำแล้วนะคะ พอเจออะไรข้างหน้าคุณก็ค่อยแบบแก้ปัญหาต่อไปนะคะ อันนี้เป็นศักยภาพที่จะทำให้คุณแบบก้าวล้ำนำคนอื่นไปได้ไกลๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2นะคะ ในหัวข้อ Pick a Card ศักยภาพใดนะคะ ที่จะนำคุณให้ก้าวนำคู่แข่งของคุณนะคะ ก่อนอื่นทิพย์ขอดูสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสในช่วงนี้นะคะ ว่าคุณโฟกัสกับเรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่คุณกำลังโฟกัสนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องงานของคุณนี่เองนะคะ คุณก็ใส่ใจในเรื่องของงานเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เรื่องวุ่นๆหรือสิ่งที่มีเข้ามาท้าทายในชีวิตของคุณนะคะ คือเรื่องของ ความสัมพันธ์กับคู่ค้ากับเพื่อนร่วมงานตรงนี้มันเป็นปัญหาอุปสรรคในตัวคุณอยู่เหมือนกันนะคะ การที่คุณจะทำงานไปด้วย แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเพื่อให้การทำงานนั้นน่ะ มันประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคคือมากคนก็มากความแล้วก็มีหลายคนที่คุณรู้สึกว่าไม่สามารถไว้วางใจไม่สามารถที่จะแบบ คุยงานกันได้อย่างจริงๆจังๆนะคะบางคนก็มีเหมือนสวมหน้ากากเข้าหากันทำให้การทำงานนะ มันเป็นไปได้ยากพอสมควรคือหนักจากตัวงานอยู่แล้วนะคะต้องมาหนักใจกับ การใส่ใจความรู้สึกความสัมพันธ์กับคนในที่ทำงานด้วยเพราะต่างคนต่างแบบ อาจจะมีบางคนนะคะที่จะไม่ได้รับผิดชอบในหน้าที่การงานของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะมันอาจจะส่งผลมาให้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำให้งานนั้นมันสำเร็จนะคะคุณก็เลยรับงานมาแบกรับอยู่คนเดียวนะคะทำให้แบบ มันหนักมันเหนื่อยกับการทำงานอยู่ก็ได้นะคะไม่แน่ใจว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็ไปฟังกันต่อเลยนะคะกับศักยภาพใดนะคะที่จะทำให้คุณก้าวล้ำนำคู่แข่งของคุณนะคะ Seven of Wands Queen of Swords แล้วก็ The Tower ค่ะ ศักยภาพที่จะทำให้คุณนะคะสามารถก้าวล้ำนำคู่แข่งได้ก็คือคุณเป็นคนที่ สามารถ แบ่งงาน หรือ จัดลำดับความสำคัญของงานได้นะคะหรือเป็นคนที่มีความชัดเจนในการสั่งงานนะคะสิ่งนี้จะทำให้ ขอบเขตของงานของคุณนะ มันไปในทิศทางที่ดีได้นะคะณช่วงเวลานี้คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ รับแบกงาน ทั้งหมดที่มีนะคะบางทีมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายหรือประสิทธิภาพของงานที่คุณรับผิดชอบโดยตรงนะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะปฏิเสธงานที่ไม่ใช่ของตัวเองได้นะคะสิ่งนี้มันจะทำให้ประสิทธิภาพแล้วก็ศักยภาพของคุณเป็นที่โดดเด่นในที่ทำงานได้มากนะคะ แต่หากคุณยังเป็นคนหนึ่งที่รับจบอยู่คนเดียวนะคะช่วยเหลือทุกคนเสมอเป็นคนที่ อยากให้งานมันสำเร็จแหละแต่ว่าการทำงานมันไม่ได้เป็นการทำงานเป็นทีมอะสิ่งนี้มันจะมาบั่นทอนแล้วก็มาเขย่าให้ตัวคุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างได้ในท้ายที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นศักยภาพที่คุณพึงจะเรียนรู้นะคะศักยภาพที่คุณพึงที่จะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นคือการ มีขอบเขตนะคะในเรื่องงานแล้วก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะสั่งงานหรือว่าแบ่งงานให้กับคนอื่นๆนะคะมันจะทำให้ระบบงานของคุณทั้งหมดนะ มันดีนะคะมันดีต่อ คนอื่นๆด้วยที่เขาจะได้รับผิดชอบหรือว่าเข้าใจนะคะในข้อมูลที่คุณอยากจะสื่อสารกับเขาแล้วมันดีกับตัวคุณนะคะจะทำให้ คุณเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับว่าคุณเป็นคนชัดเจนเป็นคนที่ เพื่อนร่วมงานอยากร่วมงานด้วยเพราะคุณแบบมีแนวทางหรือทิศทางที่มันชัดเจนนะคะว่าจะควรทำยังไงไม่ทำอะไรยังไงนะคะสิ่งนี้อะค่ะจะช่วยทำให้คุณแบบมีศักยภาพเหนือก้าวล้ำนำกับคู่แข่งของคุณได้นะคะคุณจะมีความโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะกล้าที่จะตัดสินใจนะคะกล้าที่จะสั่งงานกล้าที่จะ มีเขาเรียกว่าแผนงานที่มันชัดเจนนะคะแล้วก็การสื่อสารออกไปกับการทำงานเป็นทีมที่ดีเนี่ยสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มนะคะ ให้คุณนะ โดดเด่น เหนือคู่แข่งของคุณได้นะคะแต่ถ้าหากว่าคุณ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่จะพัฒนาอะไรเลยทิพย์ก็อยากจะบอกว่าไพ่บอกว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องราวที่จะมาเขย่าให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงและเข้าไปอยู่ในทิศทางนี้เองนะคะทิพย์คิดว่าคุณสามารถที่จะเริ่มพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก่อนนะคะก่อนที่จะทำให้จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาเขย่าให้ตัวคุณคุณอาจจะไม่พร้อมณเวลานั้นก็ได้นะคะช่วงเวลานี้ก็ลองเรียนรู้แล้วก็ลองปฏิเสธอะไรไปบ้างนะคะถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่คุณจะรับผิดชอบหรือว่ามองดูแล้วงานที่ทำบางอย่างอยู่มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของคนอื่นคุณก็กล้าที่จะบอกนะคะกล้าที่จะสื่อสารออกไปแต่ไม่ใช่แบบว่าบวกนะคะ ไม่ใช่บวกคุณต้องมีวาทศิลป์ในการพูดนะคะการมีวาทศิลป์ในการพูดนี่แหละจะทำให้คุณแบบว่าการทำงานเป็นทีมมันมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วเพื่อนร่วมงานก็จะมีทัศนคติที่ดีกับคุณนะคะก็จะช่วยส่งเสริมทำให้การทำงานของคุณ มันดีและมีประสิทธิภาพนะคะสำหรับวันนี้ที่ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่3นะคะในหัวข้อ Pick a Card ศักยภาพใดที่จะทำให้คุณก้าวนำคู่แข่งของคุณนะคะ ก่อนอื่นทิพย์ขอดูสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังโฟกัสในช่วงนี้นะคะทิพย์คิดว่า มันเป็นโอกาสนะคะที่คุณจะได้ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ทำงาน การเปลี่ยนแปลง หน้าที่ตำแหน่งของคุณ แต่ที่ชัดเจนมากๆนะคะ เป็นโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายที่ทำงานของคุณนี่แหละ แต่ว่าคุณเองมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คิดอยู่ในนี้นะคะ มันเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาให้คุณ แต่ใจคุณก็ยังคิดและกังวลอยู่นะคะ ว่าจะต้อง จัดการยังไงกับเรื่องนี้ดีนะคะ คุณอาจจะเคยอยู่กับที่ทำงานเดิมมานานแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็อาจจะสร้างความ กลัว สร้างความ เขาเรียกว่า ไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะจัดการยังไง หรือว่าคุณเหมาะสมที่จะทำงานในเรื่องนั้นหรือเปล่า คุณคิดมากพอสมควรนะคะ กับโอกาสที่ได้รับนี้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ คุณจะต้องได้รับโอกาสนี้ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงอาคารสถานที่ทำงานของคุณอย่างแน่นอนค่ะ นะคะ เดี๋ยวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะมีศักยภาพใดนะคะ ที่จะทำให้คุณก้าวล้ำนำคู่แข่งของคุณไปได้นะคะ The Lover Knight of Cups แล้วก็ The Devil ค่ะ ศักยภาพที่จะทำให้คุณก้าวล้ำนำคู่แข่งไปได้นะคะ ก็คือเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในสถานที่ไหน ตัวคุณเองอะค่ะ มีศักยภาพและมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงาน แต่บางครั้งคุณก็ต้อง ยอมรับความคิดเห็นนะคะ ยอมรับวัฒนธรรมที่มีในที่นั้นๆด้วยนะคะ การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงให้กับเข้ากับ สังคมในที่ทำงานนั้นๆ หรือเข้ากับกฎระเบียบหรือว่า แนวทางของการทำงานในตรงนั้น มันจะทำให้งานของคุณนะคะ มันประสบความสำเร็จไปได้ แล้วก็จะนำพาให้คุณนะก้าวล้ำนำคู่แข่งของคุณไปได้นะคะ หากคุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น สิ่งนั้นมันอาจจะมาบวก แล้วก็สร้างโอกาสอะไรดีๆ ให้คุณข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วที่คิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพนี้อยู่แล้วนะคะ แค่ปรับเปลี่ยนและพัฒนาไปตามนั้นก็ได้นะคะ ในที่ต่างๆมันอาจจะมีบางอย่างทั้งด้านดีและไม่ดีนะคะ แต่คุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่สามารถที่จะมองคนออกได้ด้วย อันนี้คือศักยภาพหนึ่งที่คุณมี แล้วก็แบบจะทำให้คุณเหนือคนอื่นได้นะคะ จะทำให้คุณแบบ ก้าวล้ำคนอื่นๆได้ คือคุณเป็นคนที่ สามารถมองคนออกอะค่ะว่าคนนี้เขามีจุดเด่นจุดด้อยอะไรนะคะและสิ่งไหนที่จะช่วยทำให้เขาคนนั้นอะมาร่วมเป็นทีมของคุณแล้วก็ส่งเสริมให้การทำงานของคุณนะมันดีได้นะคะคุณอ่านคนคุณอ่านเกมออกนั่นเองนะคะ ศักยภาพนี้2ศักยภาพนี้แล้วกันนะคะจะทำให้คุณแบบก้าวล้ำนำคนอื่นก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็การที่คุณอ่านคนออกนะคะว่าใครเหมาะสมกับเรื่องอะไรนะคะตรงนี้จะทำให้คุณ มีงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็การทำงานของคุณจะเติบโตขึ้นได้นะคะทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ